สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์กับครูเอ๋ ออนซอน วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องภาษาพาที บทที่ 3 กันนะคะ เพื่อนกัน เรามาฝึกอ่านกันนะคะ ไปกันเลยเนาะไปเลยจ้า บทที่ 3 เพื่อนกัน มารู้จักคำนำเรื่องกันเลยจ้า คำแรกนะคะ ไก่ ลูกช้าง ชู เรามาดูกันทีละคำนะคะ แล้วก็มาอ่านสะกดคำกันค่ะ ไก่ สะกดยังไงนะ พร้อมกันนะคะ กอไอไก่ไม้เอกไก่ กอไอไก่ไม้เอกไก่ คำต่อไปจ้า ลูกช้าง ลออูกอลูก ชออางอช้างไม้โทช้าง ลูกช้าง คำต่อไปนะคะ ชู เห็นไหมคะทูช่วยรางวัล ชู สะกดพร้อมกันค่ะ ชออูชู ชู คำต่อไปกันเลยนะคะ มีคำว่า จ้อง ร้อง เรียก เรามาฝึกสะกดคำทีละคำนะคะ จ้อง จ้อง สะกดพร้อมกันค่ะ จอองอจอง ไม้โท จ้อง จ้อง คำต่อไปนะคะ ร้อง ร้อง สะกดพร้อมกันค่ะ รอองอรอง ไม้โท ร้อง คำต่อไปค่ะ เรียก เรียก สะกดพร้อมกันนะคะ รอเอียกอเรียก รอเอียกอเรียก คำต่อไปเลยจ้า รู้จักคำนำเรื่องคำว่า เพื่อน เพื่อน มาสะกดนะคะ พอเอือนอเพื่อนไม่เอก เพื่อน พอเอือนอเพื่อนไม่เอก เพื่อน คำต่อไปเลยจ้า เด็ก เด็ก สะกดพร้อมกันนะคะ ดอเอะกอเด็ก ดอเอะกอเด็ก เพื่อน เด็ก คำต่อไปเลยนะคะ พร้อมกันเลยจ้า พา พออาพา ไป ปอไอไป ตัว ตออัวตัว โต ตอโอโต คำต่อไป เรา รอเอาเรา กัน กออะนอกัน เป็น ปอเอะนอเป็น แอก อแอกกอแอกไม่ตีแอก แอกแอก เอาใหม่นะคะ พา ไป ตัว โต เรา กัน เป็น แอกแอก เรามาอ่านเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ เรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ พร้อมไหมคะ ไปกันเลย ภูผา พาใบโบก ใบบัว ไปหาเด็กเด็ก เด็กเด็กดูภูผา เด็กเด็กดูลูกช้าง เด็กเด็กดีใจ เรียกใบโบก เด็กเด็กดีใจ เรียกใบบัว ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต ลูกช้างชูงวง ร้องแอ๊กแอ๊ก ภูผาดีใจ เรามาเป็นเพื่อน ขยับนิดนึงกัน นะคะ นะคะ ต่อไปเลย ต่อไปนะคะ เราจะมา อธิบายเพิ่มเติมความรู้ ในการอ่านออกเสียงพยัญชนะนะคะ อ่านออกเสียงพยัญชนะพร้อมนะคะ พร้อมกันเลยค่ะขอไข่อ่านว่าขอ ชอชิงอ่านว่าฉอ ถอถุงอ่านว่าถอ ผอพึ่งอ่านว่าผอ สอเสืออ่านว่าสอ อ่านพยัญชนะต่อนะคะ หอหีบอ่านว่าหอ งองูอ่านว่างอชอช้างอ่านว่าชอ พอพานอ่านว่าพอ พอสำเภาอ่านว่าพอ อ่านพยัญชนะต่อค่ะ มอม้าอ่านว่ามอ รอเรืออ่านว่ารอลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ อ่านสระค่ะ บทนี้เราจะมารู้จักกับสระเอ สระเอเป็นสระเสียงยาวเขียนอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะ นะคะสระเอ อ่านว่าเอ สระแอก็เป็นสระเสียงยาวนะคะเขียนอยู่ด้านหน้าพยัญชนะค่ะสระแอ อ่านว่าแอ เรามาฝึกอ่านเลขไทยกันค่ะ เลข6อ่านว่า6เลข7อ่านว่า7เลข8อ่านว่า8เลข9อ่านว่า9เลข10อ่านว่า10ต่อไปเรามาอ่านแจกลูกกันนะคะ อ่านแจกลูกคำสระเอค่ะ สระเออยู่ด้านหน้าพยัญชนะนะคะ พร้อมกันนะคะ กอเอเก ตอเอเต ปอเอ เป ชอเอเฉ หอเอ เห ลอ เอ เล ขยับนะคะ อีกตัวหนึ่ง วอ เอ เว ต่อเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาอ่านแจกลูกคำสระแอค่ะ สระแอก็เขียนอยู่ด้านหน้าพยัญชนะเช่นกันค่ะ เรามาฝึกอ่านกันนะคะ กอ แอ แก จอ แอ แจ อ แอ แอ ชอ แอ แฉ หอ แอ แห พอ แอ แพ และคำสุดท้าย ลอ แอ แล นักเรียนอ่านได้ไหมคะ ต่อไปเราจะมาอ่านแจกลูกกันจ้า อ่านพร้อมกันนะคะ ไปเลยจ้า เก กอ เอ เก เห หอ เอ เห เร รอ เอ เร ต่อไปอ่านแจกลูกสระแอนะคะ แต่ ตอ แอ แต่ แฉ ชอ แอ แฉ แล ลอ แอ แล ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านเป็นคำกันนะคะ พร้อมไหมเอ่ย ขยายหน่อยนะ คำแรกค่ะ ใจดี มีตา ขาเก เหมา หาปู ดูแล แจกัน หันไป เรามาเห็นภาพรวมกันนะคะ แล้วฝึกอ่านนะคะ ใจดี มีตา ขาเก เหมา หาปู ดูแล แจกัน หันไป ค่ะเรามาถึงตรงอ่านคล่องร้องเล่นกันแล้วนะคะ เรามาฝึกอ่านกันเลยค่ะ เพื่อนลูกช้าง อีกรอบหนึ่งนะคะ อ่านคล่องร้องเล่น เพื่อนลูกช้าง เพื่อนลูกช้าง เรามาอ่านทีละแถวนะคะ เด็กเด็กเป็นเพื่อนลูกช้าง เด็กเด็กเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กเด็ก ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กเด็ก ลูกช้างแม้นตัวยังเล็ก ลูกช้างแม้นตัวยังเล็ก แต่เด็กเด็ก ตัวเล็กกว่าลูกช้าง ดูให้ชัดนะคะเอาแถวสุดท้ายใหม่นะ เด็กเด็ก แต่เด็กเด็กตัวเล็กกว่าลูกช้าง ทีนี้เรามาอ่าน อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เพื่อนลูกช้าง เด็กเด็กเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กเด็ก ลูกช้างแม้นตัวยังเล็ก แต่เด็กเด็กตัวเล็กกว่าลูกช้าง เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การเรียนออนไลน์กับครูเอ๋ ออนซอนการฝึกอ่านหนังสือในบทเรียนหนังสือ พาทีบทที่ 3 เพื่อนกัน ก็จบลงเพียงเท่านี้นักเรียนฝึกอ่านกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในบทที่ 4 ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ